สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจของ Sunee Tower ค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Sunee Tower อาณาจักรแห่งความสุขที่คุณสามารถตักตวงความสุขกันได้แบบล้นๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณกำลังอยู่กับงาน Rainy at Heart ช้อปเทใจค่ะ คัดสรรสินค้าไอเทมในช่วงของหน้าฝนหน้าใจแบบนี้ มาให้นักช็อปตัวยงเลือกช้อปปิ้งกันได้ ในโปรโมชั่นสุดฟิน ราคาสุดว้าว พร้อมกับการลุ้นรับของขวัญสุดพิเศษภายในงานกันด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะใครที่กำลังเล็งกับสินค้า ในช่วงหน้าฝนหน้าใจอยู่นะคะแวะมาช็อปกันได้เลยที่ Sunee Tower ปักหมุดค่ะมาเติมความสุขนะคะปักหมุดค่ะมารับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะซึ่งงานของเราจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบหก ค่ะ และจะยิงยาวกันไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนมิถุนาใจนี้ค่ะมีเวลาให้คุณได้ช้อปปิ้งกันได้แบบจุใจเลย อยากได้สินค้ากลุ่มใดประเภทใดรายการใดแวะกันมาค่ะนะคะจะเจอกันกับโปรโมชั่นว้าวๆในช่วงของหน้าฝน Rainy Season นะคะมาช็อปกันให้ชื่นจิตฉ่ำใจช็อปกันให้ใจฟูค่ะและตอนนี้นะคะอยู่กับน้องมิวมี่มันชุพัฒน์ค่ะ รับหน้าที่เสิร์ฟโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับนักช็อปทุกท่านกันด้วยนะคะ อยากได้สินค้าไอเทมหน้าฝนกลุ่มใดรายการใดมาที่นี่บอกได้เลยว่าครบจบ all in one มัดรวมมาให้คุณได้ช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ พร้อมกันหรือยังคะนักช็อปตัวยง ถ้าพร้อมแล้วตามดิฉันมาได้เลยค่ะ มาช้อปปิ้งนะคะกับสินค้าโปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษด้านหลังตรงนี้ค่ะนะคะคือลานโปรโมชั่นสินค้าค่ะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะ Sunee Tower ลานกิจกรรม EVent HALL ค่ะ ซึ่งเรารวบรวมกับไอเทมนะคะในช่วงหน้าฝนหน้าใจแบบนี้ Rainy Season นะคะจะเป็นร่มสวยๆเริ่มต้นที่หลักสิบบาท เสื้อกันฝนคุณภาพ เริ่มต้นที่หลักสิบอีกเช่นกันนะคะรวมไปถึงนี่เลยของเล่นเด็กๆ ห่วงยาง ลูกบอลมีตั้งแต่ไซส์มินินะคะไปจนถึงไซส์จัมโบ้เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบอีกเช่นกันนะคะชอบสินค้าภายในงานนะคะลุ้นรับกับของขวัญชิ้นพิเศษจากทาง Sunee Tower มอบให้ทุกท่านค่ะนะคะมีร่มสวยๆนำมามอบให้ มีเสื้อกันฝนคุณภาพนะคะนำมามอบให้กันอีกด้วย กติกาง่ายๆ เพียงแค่คุณช็อปสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถเลือกรับของขวัญชิ้นพิเศษแทนใจจากทางสุนีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปเลยโอ้โหได้ยินแบบนี้นะช็อปตัวยงอย่างเรานะใจฟูมากๆเลยนะคะดังนั้นใครที่เล็งสินค้ากลุ่มใดรายการใดในช่วงของหน้าฝนไว้อยู่ค่ะ แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าราคาดีมากๆจัดกันตั้งแต่วันนี้แหละยาวกันไปนะคะจนถึง สามสิบ มิถุนายนมิถุนาใจนั่นเองค่ะนะคะมีร่มสวยๆนี่มีทั้งแบบ ก้านยาว นี่หน้าฝนนะคะก้านสั้นมีร่มแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะเผื่อน้องๆคนไหนอยากที่จะได้ร่มแหละแต่ว่าไม่ชอบแบบ colorful อยากได้แบบใสๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็น prop ถ่ายรูปเล่นๆก็แวะกันมาได้เริ่มต้นราคาเบาๆมากในกลุ่มของร่มเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะเสื้อกันฝนด้านหน้าเลยมีให้เลือกแบบหลากหลายเฉดสีมาดูทางนี้นะคะเสื้อกันฝนเนี่ยบอกได้เลยหนามากใส่ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มีไซส์นะคะทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะมาให้คุณได้เลือกช็อปกันด้วยสีแบบหน้าฝนหน้าใจ colorful colorful คุณขาสีส้มนะคะนี่หรือว่าใครแบบเป็นสายหวานก็มีนะสีชมพูชมใจนะคะสีเขียวน้ำทะเล สีเขียวจ๋าอย่างเงี้ยก็มีมาพร้อมแบบถุงซีลอย่างดีเลยนะคะหรือว่าใครแบบอยากได้แบบไม่หนามากบางๆใสๆเอาไว้แบบใส่ให้น้องๆนะคะเอาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบห้า บาทแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแวะกันมาได้นะคะร่มกับเสื้อกันฝนราคาพิเศษเลยภายในงานมีให้คุณได้เลือกช็อปกันได้แบบจุใจและคุณสามารถช็อปกันได้แบบกระหน่ำเลยนะไม่จำกัดจำนวนอยากได้ร่มสักสิบคันอย่างเงี้ยนะคะเอาไปแจกเด็กสักสิบคนเออได้ไหมได้นะก็รับได้เลยในราคาสุดพิเศษอย่าลืมนะช็อปสินค้าใน Rainy at Heart ของเราเนี่ยครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีของแถมมอบให้กันอีกด้วยค่ะฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นในกลุ่มของชุดว่ายน้ำนะคะมีทั้งแบบของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะมีทั้งของ good boy แล้วก็ good girl ด้วยนะเด็กดี <laughs> นะเป็นเด็กแบบว่าออกกำลังกงกำลังกายอย่างเงี้ยแม่ๆคนไหนที่ กำลังมองหาแบบชุดว่ายน้ำคุณภาพให้น้องๆสวมใส่สบายราคาเบาๆมีแบรนด์ไฮคับนะคะนำมาจัดโปรโมชั่นที่ลานกิจกรรม EVent HALL ชั้นหนึ่งใน Rainy at Heart ช็อปเทใจของเราด้วยคุณผู้ชมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทมีทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ให้คุณได้เลือกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของแบบ good girl แล้วกันนะคะน้องๆหนูๆตัวเล็กๆสาวน้อยน่ารักวัยโซนมีทั้งแบบลายน้องโพนี่โพใจ นะคะมีลายแบบน่ารักลายนีโม่นีโม่ก็มีนะนี่เลยให้ได้เลือกกันนะคะหรือว่าจะเป็นแบบของเด็กผู้ชายแบบกู๊ดบอยอย่างเงี้ยก็จะมีทั้งแบบเป็นกางเกงขาสั้นขายาวหรือว่าจะเป็นแบบตัว bodysuit แบบนี้ก็มีนะคะเผื่อแม่แม่บ้านไหนนะคะกำลังบอกว่าโอ้โหมองหาอยู่แหละนะกับชุดว่ายน้ำคุณภาพจากแบรนด์ไฮขับอยู่มีให้ได้เลือกเยอะมากๆเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเลือกช็อปกันได้เลยมีหลายไซส์หลายขนาดทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็มีเช่นกันตัวนี้จะเป็นชุดว่ายน้ำสตรีของพี่ๆผู้หญิงนะคะคุณสุภาพสตรีมีให้เลือกทั้งแบบ one piece two piece นะคะแล้วก็มีทั้งเป็นแบบตัว bodysuit ก็มีให้คุณได้เลือกนะคะด้านในตรงนี้ก็ยังเป็นในกลุ่มของชุดว่ายน้ำอยู่ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นของเด็กชายเด็กหญิงก็ใส่ได้นะก็จะมีแบบลวดลายน่ารักมากๆเลยมีน้องไดโนเสาร์นะคะมี น้องปูด้วยเองนี่ปูสายลับหรือเปล่า <laughs> เนี่ยลายน่ารักมากๆเลยใครที่แบบว่ากำลังมองหาอยู่แหละชุดว่ายน้ำคุณภาพจากแบรนด์ไฮคลับนะคะแวะมาช็อปกันได้กับ Rainy at Heart ช็อปเทใจค่ะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะให้คุณได้เลือกช้อปปิ้งก็เลยซื้อชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วเอาขึ้นไปเล่นที่สวนน้ำด้านบนก็ได้นะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหที่เนี่ยกิจกรรมให้คุณได้แบบใช้ แบบเติมความสุขกันได้ทั้งวันเลยด้านล่างมีโซนให้คุณได้ช้อปปิ้งด้านบนค่ะมีโซนความบันเทิง entertain อยู่จะเป็นสวนน้ำจะเป็นโรงภาพยนตร์นะคะหรือว่าจะเป็นโซนการรับประทานอาหารนะคะก็จะมีอาหารนะคะให้คุณได้เลือกเยอะเลยครบทุกสัญชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบไทยจีนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือใครอยากรับประทานบุฟเฟ่ก็มีอีกเช่นกันนะคะหรือที่โซน food court ก็มีร้านอาหารดังเนี่ยให้คุณได้มาอิ่มอร่อยในราคาเบาๆกันด้วยและในทุกๆวันเนี่ยที่นี่สุนีทาวเวอร์เขามีมื้ออิ่มคุ้มด้วยนะเริ่มต้นที่เท่าไหร่รู้ไหมอุ๊ยไม่อยากบอกเลยอ่ะเดี๋ยวมีคนมาแย่งเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะก็ไป standby กันได้ซึ่งมื้ออิ่มคุ้มอ่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นๆเลยอันนี้แบบว่าเป็น guideline ให้เผื่อใครที่บอกว่าวันหยุด weekend สุดสัปดาห์ทั้งทีไม่รู้จะรับประทานอะไรดีมาที่นี่ก็ได้สุนีทาวเวอร์นะคะมีทั้งเมนูอร่อยๆให้คุณได้อิ่มอร่อยแล้วก็มีโซนกิจกรรม Rainy at Heart ที่ให้คุณได้ช้อปปิ้งก็ได้แบบจุใจสินค้าราคาพิเศษสุดว้าวเลยหลักสิบบาทสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนี่นักช็อปตัวยงได้ยินสิบบาทตาลุกวาวร้องว้าวเลยนะใจมันแบบ เต้นเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมใช่ไหม heart rate มันขึ้นแรงเพราะว่าอะไรอ่ะโปรโมชั่นมันดีมากราคามันล่อใจมากนะคะดังนั้นรีบมาช็อปกันได้เลยสนใจสินค้ากลุ่มไหน item หน้าฝนเนี่ยตอนนี้ที่สุนีจัดเสิร์ฟให้กับโปรโมชั่นพิเศษเลยร่มเสื้อกันฝนชุดว่ายน้ำไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคุณผู้ชมชุดว่ายน้ำฝั่งนี้ก็มีนะคะมีให้ได้เลือกและใครที่บอกว่าอุ๊ยยังไม่รู้เลยอะว่า ซื้อไปแล้วอ่ะเราใส่ไซส์ไหนดีเผื่อแบบว่าปีที่แล้วเรายังเป็นสาวไซส์ S อยู่เลยแต่ว่าปีนี้เราขยับไซส์มาคนเราต้องมีการเติบโตกลายเป็นสาวไซส์ L ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตอนนี้เราใส่ไซส์อะไรอยู่ที่ลานกิจกรรมของเรามีห้องให้คุณได้ลองชุดนะดังนั้นลองกันได้ก่อนชอบตัวไหนเอาไปลองกันได้ ชอบจริงชอบจังใส่ได้รับกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปได้เลยราคาพิเศษเอามากๆเลยนะคะมีแบบสีน่ารักน่ารักให้ได้เลือกด้วยนะนี่สีชมพูชมใจชมพูไหนเขาบอกชมพูบานเย็นหลั่นล้าหลั่นล้าอย่างนี้หรือเปล่านะคะก็มีให้ได้เลือกเลยเชื่อเลยว่าถูกอกถูกใจน้องๆหนูๆอย่างแน่นอนแล้วก็ถูกอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบ accessory ของแบรนด์ไฮคลับด้วยคุณผู้ชมอันนี้ว้าวมากคือแว่นตากันน้ำเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทและหมวกว่ายน้ำคุณพี่เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะวันนี้โปรพิเศษซื้อสินค้าภายในงานครบ พันห้าร้อย นะมีของแถมให้เป็นร่มเป็นเสื้อกันฝน
รวมใบเสร็จได้ใช่ไหม
รวมไปเสร็จได้ค่ะ จะเป็นสินค้าในลานกิจกรรม Event Hall Rainy at Heart ของเราก็ได้หรือว่าจะเป็นทางโซนของ Department Store ก็ได้ รวมบิลก็ได้หมดเลยให้คุณช้อปปิ้งกันได้แบบบุฟเฟ่ต์แหละวันนี้เอาใจสายช็อปนักช็อปตัวยงไม่ควรพลาดปักหมุดนำทางพุ่งตัวมาด่วนนะคะสินค้าในช่วงโปรโมชั่นย้ำกันนิดนึงแล้วกันว่ามีจำนวนจำกัดดังนั้นเล็งสินค้ารายการไหนอยู่ รีบมาซื้อได้เลยช้าอดหมดสิทธิ์ร้องไห้ที่พงหาสินค้าให้ไม่ได้นะคะช็อปกันให้จุใจเลยนี่ สวัสดีค่ะ ได้อะไรคะ
ดูชุดว่ายน้ำข้างบนอีกค่ะ
โอ้ยหนู
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีไอ้นั่นด้วยนะห่วงยางเริ่มต้นที่หลักสิบนะคะน่ารักมากๆเลยนี่แค่บรรยากาศช่วงเช้าอ่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่แบบคับคั่งแล้วก็ครึกครื้นมากๆเลยนะดังนั้นใครที่แบบเล็งอะไรยังไงไว้อยู่รีบมาได้เลยเรามัดรวมมาให้แล้วแบบ all in one เลยนะ item ที่ใช้ในช่วงของหน้าฝนหน้าใจนะคะให้คุณได้ซื้อกันได้ในราคาพิเศษที่คุณไม่เคยได้สัมผัสที่ไหนมาก่อนมีแค่ที่นี่ Sunee Tower จัดให้คุณได้นะคะใครไปไม่ถูกหาไม่เจอ search ได้เลยนะคะ Sunee Tower ปักหมุดนำทางมาพื้นที่ตรงนี้สินค้าราคาพิเศษมีเมนูอิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขมามอบให้คุณในทุกๆโซนกิจกรรมกันด้วยค่ะเอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่านะคะก็จะมีสินค้าในกลุ่มของชุดชั้นใน underwear นะคะมีทั้งจากแบรนด์วาโก้แล้วก็แบรนด์สปีน่านะคะที่จัดเป็นโปรโมชั่นกันอยู่คุณผู้ชมค่ะโอ้ นี่จัดโปรโมชั่นให้นะราคาพิเศษสปีน่าสามชิ้นห้าร้อยแปดสิบบาทสามชิ้นคุณผู้ชมห้าร้อยแปดสิบบาทอันนี้จริงจังนะคะใครที่แบบใส่อยู่กับสบีน่าช่วงนี้ รีบเลยนะคะนานๆทีจะนำมาจัดเป็นโปรโมชั่นแบบนี้นะคะคละรุ่นกันได้นะสามชิ้นห้าร้อยแปดสิบบาทตัวนี้อุ้ยคุณดูสีน่ารักมากๆเลยนะคะมีไซส์ยัง เอ่อไม่มั่นใจว่าใส่ไซส์ไหนมีห้องลองให้นะคะคุณพี่ด้านในนะคะนี่คอลเลคชันใหม่ของเราสบีนาแบบเรียบๆเบาๆบางๆไร้โครงใส่แล้วไม่อึดอัดนะคะก็จะมีแบบสีฟ้าฟ้าเข้มฟ้าอ่อนสีครีมสีโอรสด้านในมาทางนี้ที่รัก come on จะไปบีนะคะก็มีแบบสีอื่นด้วยสีนูดสีเขียวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรสีพีชป่ะเนาะสวยๆเลยนะคะคละกันได้นะจะเอาแบบชิ้นละหนึ่งเฉดสีอย่างเงี้ยก็ราคาเดียวเป็นโปรบุฟเฟ่ให้เหมาๆเลยจากเซบีน่าสามสามชิ้นห้าร้อยแปดสิบบาทเนี่ยจะบอกว่าว้าวยังไงเอาต้องว้าวหลายๆว้าวเลยนะว้าวเดียวไม่ไหวเพราะว่าลดเยอะกันจริงๆคุณผู้ชมลองตีเฉลี่ยราคาออกมาดูสามชิ้น ห้าร้อยแปดสิบ บาท ตกชิ้นละไม่ถึง สองร้อย บาทคุณผู้ชม โอ้โหนะ กับ underwear ชุดชั้นในของแบรนด์ซาบีน่านะคะให้คุณได้เลือกมีทั้งแบบของสาวๆด้วย แล้วก็มีทั้งแบบของเด็กๆนะคะน้องๆ อย่างเงี้ยมัธยมประถมนะคะอยากได้แบบน่ารักน่ารัก New Collection ในนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะมีทั้งในรูปแบบเกาะอกไร้โครงมีโครงให้น้องๆได้เลือกกัน แล้วก็ตัวเนี้ย ว้าวยิ่งกว่านะคะก็จะเป็นกางเกงในนะคะคละรุ่นคละรายการกันได้ สาม ชิ้น สองร้อย บาทนะคะจากทางแบรนด์ซาบีน่าสบีใจของเรานั่นเองคุณผู้ชมอุ้ยมีไซส์ให้ได้เลือกด้วยนะ นี่เลย เบาสบายค่ะนะคะ ระบายอากาศที่ดีเหมาะสำหรับในช่วงของหน้าฝนหน้าใจแบบนี้มากๆเลยนะคะใครที่แบบใส่ซาบีน่าวาโก้อยู่พุ่งตัวมาด่วนเลยที่สุนีย์ทาวเวอร์ลานกิจกรรมของเราค่ะ ชั้นหนึ่ง EVent Hall นะ มีให้คุณได้ช็อปกันแบบกระหน่ำช็อปกันแบบจุใจมาได้แบบโอ้โห ตาลุกวาวร้องว้าวเลยว้าว I feel good อย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าลดเยอะกันจริงๆคุณผู้ชมนะคะเนี่ยฝั่งทางด้านนี้ก็ยังจะเป็นแบบกางเกงในเนี่ย underwear ของทางซาบีน่าอยู่คุณผู้ชม เนื้อผ้านี่รื่นเรียบระบายอากาศได้ดี แล้วก็ดูดี detail มีลูกมงลูกไม้เพิ่มความเซ็กซี่เราจะเป็นสาว sexy girl อย่างนี้นะคะ ก็เลือกกันได้มีแบบเฉดสี ให้คุณได้เลือกเยอะมากๆเลย แล้วก็ทางโซนของ sportswear อ๋อไม่ใช่สิบราสปอร์ตนะคะฝั่งทางด้านนี้นะคะจะเป็นบราทรงสปอร์ต จากทางซาบีน่าจัดโปรโมชั่น dump ราคากันอยู่นะคุณผู้ชม สามร้อยห้าสิบ บาทมีทั้งแบบโอ้นี่เลย ใส่ออกกำลังกายก็ได้ support ได้ดีระบายอากาศได้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะมีแบบหลายเฉดสีให้ได้เลือกด้วยนะคะ New Collection ใหม่นะคะจัดโปรโมชั่น dump ราคากระหน่ำให้เลยสำหรับนักช็อปนะคะใครที่แบบโอ้ยรอมานานแล้วอะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ชุดชั้นในจากแบรนด์ซาบีน่านะคะจัดโปรให้นะคะเลือกกันได้เลย ไม่รู้ว่าตัวเองใส่ไซส์ไหนยังไม่แน่ใจมีห้องลองให้แล้วก็หาสินค้าไม่เจออย่างเงี้ยเนาะหาไซส์ไม่เจอเรามีสาวสวย standby อยู่ พร้อมที่จะเสิร์ฟให้จะสรรสินค้าให้นะคะหาให้มอบให้นะคะทั้งแบบสินค้าที่ตรงจุดตรงใจ แล้วก็โปรโมชั่นราคาพิเศษอย่าลืมนะช็อปสินค้าใน Rainy at Heart ช้อปเทใจที่สุนีย์ทาวเวอร์ของเราครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีของขวัญสุดพิเศษนำมามอบให้กันอีกด้วย เป็น item หน้าฝนเนาะจะเป็นเสื้อกันฝนอย่างเงี้ยร่มอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นในส่วนของ accessory ต่างๆ ที่ใช้ในหน้าฝนก็จะมีให้คุณได้เลือกได้กับของแถมสุดว้าวเลยนะคะจากทางสุนีย์ทาวเวอร์ช็อปเสร็จนำใบเสร็จค่ะ ไปที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะรับของแถมรับของขวัญแทนใจจากทางสุนีติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปเห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้นักช็อปตัวยงอย่างเราอ่ะใจฟูเลยนะ ทั้งได้ส่วนลดพิเศษ ทั้งมีของแถมให้แล้วก็สินค้าคุณภาพคัดสรรมาให้คุณแล้วครบจบเลย ที่นี่และยิ่งเป็น weekend สุดสัปดาห์แบบนี้ วันดีๆแบบนี้ถ้าใครบอกว่าโอ้ยอยู่บ้านมันเบื่อเนาะไม่รู้จะไปไหน มาที่นี่ได้เลยนะคะ Sunee Tower All in One ครบจบเลยมีสินค้าดีๆให้คุณช้อปปิ้งมีโซนกิจกรรมให้คุณได้ร่วมสนุกนะคะแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะคะมาให้คุณได้อิ่มอร่อยกันได้ตลอดทั้งวันกันเลยค่ะฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นนะคะชุดชั้นในจากโอโนโน่นะคะก็ยังจัดเป็นโปรโมชั่นกันอยู่สองชิ้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งทางด้านนี้นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านนี้ซื้อหนึ่งชิ้นนะคะในราคาหนึ่งร้อยบาทพิเศษกว่านั้นแบบโปรโมชั่นสุดคุ้ม double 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 เลยนะสี่ชิ้นแถมอีกหนึ่งชิ้นคุณผู้ชมว้าวแล้วว้าวอีกจริงๆนะเขาบอกว่าโปรโมชั่นทั้งลดทั้งแถมแบบนี้ไม่ควรพลาดกันจริงๆค่ะมีให้ได้เลือกเยอะมากๆเลยภายในลานกิจกรรมของเราฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Modern Bra นะคะจะเป็น ตัวซับนะคะชุดนอนก็มีหลากหลายเลยนะคะหรือว่าจะใส่เป็นแบบตัวแบบซับในเสื้อก็ได้นะคะ underwear แบบซับอย่างเงี้ยนะก็มีให้คุณได้เลือกฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นจากทางวาโก้คุณผู้ชมมาทางนี้วาโก้เขาก็จัดโปรโมชั่นว้าวอยู่นะคะที่ Sunee Tower ใน Rainy at Heart ของเราช้อปเทใจ super save นะคะกับทางวาโก้ ลดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบบาทเท่านั้นนะคะมีครบเลยทั้งบราโครงบราไร้โครงบราไร้สายกางเกงใน underwear อย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีแบบบราของเด็กๆด้วยนะคะชุดชั้นในของน้องๆหนูๆมาให้ได้เลือกกันเขาบอกว่า buy three item get สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสามชิ้นลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับกางเกงในวาโก้ตรงนี้นั่นเองค่ะหรือว่าจะเป็นด้านในนะคะแบบคลาชิ้นนะคะก็จะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชมนี่ backdrop ของเราสามารถเก็บภาพความประทับใจในงานได้เนาะน่ารักไหม Rainy at Heart ช็อปเทใจช็อปกระหน่ำนะคะเอาใจนักช็อปตัวยงนะคะให้คุณได้ช้อปปิ้งกันได้แบบใจฟูฟู ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นชุดชั้นในจากวาโก้อีกเช่นกันนะคะเผื่อแบบสาวๆคนไหนอยากได้แบบกางเกงในที่กระชับพุงหน่อยว่าไงช่วงนี้ enjoy eating กินเยอะไปหน่อยนะคะอาจจะมีน้องพุงหมาน้อยมาอย่างเงี้ยอยากได้กางเกงในที่แบบว่า support นะคะให้แบบหน้าท้องลดลงแต่ว่าก็ยังใส่สบายในช่วงของหน้าฝนอยู่มีแบบฟังก์ชันแบบการระบายอากาศเนี่ยให้แบบว่ารู้สึกสบายในทุกขณะการสวมใส่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็วาโก้ยังเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่แนะนำนะคะมีกางเกงเสริมสรีระด้วยเสริมสะโพกนะคะเสริมสัดส่วนอย่างเงี้ยนะมาให้ได้เลือกด้านในก็จะเป็นบราเด็กนะคะจากแบรนด์วาโก้อันนี้ลดเลยนะหนึ่งชิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้กางเกงในทุกไซส์โปรโมชั่นแบบเหมาเหมาสุดคุ้มตัวละหนึ่ง ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะไซส์มีให้ได้เลือกเยอะมากๆนะคะบางคนอาจจะบอกว่ามองหาแหละชุดชั้นในแต่ว่าไม่อยากได้ชุดชั้นในที่มันมีโครงใช่ไหมเวลาเราใส่บางทีมันรู้สึกไม่สบายตัวอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเกิดการเสียดสีเจ็บๆหน่อยนะคะวาโก้เขาก็จะมีแบบบราไร้โครงนะคะมาให้คุณได้เลือกช็อปกันด้วยข้อดีของบราไร้โครงคือไงนอกเหนือจากการใส่สวมใส่ที่สบายแล้วเขายังแบบว่าเก็บรักษาทำความสะอาดง่ายกันอีกด้วยนะใครที่แบบ มองหาอยู่เลยแหละชุดชั้นในที่ใส่สบายในช่วงหน้าฝนนะคะซักง่ายเก็บง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วก็ราคาดีต้องมาที่นี่ค่ะ Sunee Tower ใน Rainy at Heart ของเรานะคะด้านในตรงนี้ค่ะจะเป็นสินค้านะคะจากแบรนด์จินตนานะคะก็ให้ได้เลือกอีกเช่นกันนะคะเห็นไหมสินค้าเยอะมากๆฝั่งทางด้านหลังจะเป็นสินค้า Department Store ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะที่จัดโปรโมชั่นกันอยู่ลี่ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแมนเชสเตอร์อย่างเงี้ยลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอช แอนด์ เอ็ม ด้านหลังโปรโมชั่นราคาเหมาเหมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งสินค้าในลานกิจกรรมของเรานะคะ EVent Hall ชั้นหนึ่งใน Rainy at Heart หรือว่าจะเป็น Department Store เนี่ยคุณลูกค้าสามารถรวมบิลร่วมรายการกันได้เลยช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปมีของแถมนะคะจาก Rainy at Heart มอบให้กันอีกด้วยค่ะโปรโมชั่นในช่วงของหน้าฝนหน้าใจ Raining Season ช็อปกระหน่ำนะคะช็อปเทใจช็อปใหญ่ให้ใจฟูนั่นเองโปรโมชั่นแบบเอาใจนักช็อปตัวยงโดยเฉพาะเลยนะคะให้คุณได้ช้อปปิ้งกันได้แบบสุดฟินช้อปปิ้งกันได้แบบสุดมันเลยอยากได้สินค้ารายการไหนคุณเลือกซื้อได้เลยย้ำกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าสินค้าภายในงานเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบบาทเท่านั้นนะคะมีร่มเสื้อกันฝนของแบบ item ที่ใช้ในช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยอื่นๆก็มีหรือว่าจะเป็นของเล่นเด็กๆนะคะก็มีให้คุณได้เลือกอีกเช่นกันมาดูของเล่นเด็กๆดีกว่าคุณผู้ชมตัวนี้ขายดีมาก ซึ่งเป็น item ที่แบบขายดีตลอดกาลเพราะว่าอะไรอะราคาดีมากคุณผู้ชมห่วงยางไซส์เล็กของเด็กเริ่มต้นที่ หกสิบบาทนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นเด็กโตแบบดิฉัน <laughs> ตัวนี้นะคะก็แปดสิบบาทเท่านั้นเองลูกบอลไซส์ยักษ์บิ๊กเบิ้มจัมโบ้แบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะแม่แม่บ้านไหนกำลังมองหาแบบของเล่นให้เด็กๆอยู่นะคะ weekend สุดสัปดาห์แบบนี้อยากพาลูกไปเล่นสวนน้ำเอ๊ะแต่ว่าจะไปตัวเปล่าด้านบนยังไงก็กลัวเด็กไม่สนุกใช่ไหมแวะเลือกช็อปกับ item แบบใช้กับ กิจกรรมทางน้ำเล่นน้ำของเด็กเนาะได้เลยที่ Sunee Tower ชั้นหนึ่งลานกิจกรรมของเรานั่นเองค่ะนี่คือคร่าวๆนะในลานกิจกรรมของเรายังมีสินค้าอีกหลากหลายรายการเลยค่ะนำมาให้คุณได้ช้อปปิ้งกันได้แบบจุใจเลยนะคะรวมไปถึงค่ะกับในโซนของ Department Store นะคะก็จะมีหลากหลายแบรนด์เลยแหละที่นำมาจัดเป็นโปรโมชั่นเสิร์ฟให้เขาบอกว่าเสิร์ฟโปรโมชั่นชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟแบบจุกๆเลยค่ะให้คุณได้เลือกช็อปกันได้นะไม่ว่าคุณกำลังเล็งนะคะเป็นสินค้าจากแบรนด์ใดอยู่วันนี้พุ่งตัวมาช็อปได้เลยค่ะที่ Sunee Tower พื้นที่นี้มีแต่ความสุขค่ะให้คุณได้ตักตวงกันได้แบบเต็มที่แล้วก็มีแต่ความคุ้มนะคะให้คุณได้เลือกซื้อกันได้แบบจุใจเลยค่ะสินค้าจาก Department Store นะคะจะมีรีค่ะวันนี้ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเสื้อจากแบรนด์มารีนะคะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแมนเชสเตอร์ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นนะคะสินค้าแบรนด์เซนต์เจมส์กระเป๋ารองเท้าเซนต์เจมส์ค่ะวันนี้ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นไฟลุกมากคุณผู้ชมค่ะนะคะเรียกได้ว่าไม่ว่าเดินไปมุมไหนเนี่ยก็จะมีสินค้าราคาพิเศษรอคุณอยู่รวมไปถึงกับนิยมยีนนะคะวันนี้ลดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันอีกด้วยนะคะเครื่องประดับจากเดียนาค่ะ sale up to ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะใครที่แบบโอ้โหเล็งไว้อยู่แหละอาจจะเป็นสินค้า counter brand จาก Department Store หรือว่าจะเป็น item ในช่วงของหน้าฝนหน้าใจแบบนี้นะคะก็แวะมาช็อปกันได้เลยช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีของขวัญชิ้นพิเศษจากทาง Sunee Tower มอบให้กันอีกด้วยนะคะฝั่งด้านนี้นี่เลยของแถมของเรานะคะช็อปครบตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะนะคะรับร่มสวยๆแบบนี้ รับเสื้อกันฝนแบบนี้หรือเลือกรับนะคะเป็นในส่วนของ item อื่นๆนะคะที่ใช้ในหน้าฝนก็ได้เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นครบคุ้มแล้วก็จบกันจริงๆและย้ำกันนิดนึงเลยนะว่าสินค้าราคาพิเศษของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ สิบนาฬิกาค่ะยิงยาวกันไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเลยใครที่แบบโอ้โหเล็งสินค้ารายการไหนไว้อยู่ว่างช่วงไหนแวะมาได้นะคะให้คุณได้ช้อปปิ้งกันได้แบบจุใจเอาใจแบบใส่นักช็อปตัวยงแบบสุดๆกันเลยแล้วก็ในช่วงเย็นของทุกๆวันนะคะเราจะมีมื้ออิ่มคุ้มอิ่มอร่อยด้วยในราคา ยี่สิบห้า บาทเริ่มต้น สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปใครที่บอกว่าโอ้โหอยากลองชิมจังเลยกับเมนูอิ่มอร่อยในราคาเบาๆเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทมาได้เลยที่ Sunee Tower ของเราย้ำเลยนะว่าต้องรีบมาเพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยแถวยาวมากคุณผู้ชมค่ะมาช้าเนี่ยอาจจะไม่ทันนะแต่ว่าถ้าใคร ที่มาไม่ทันในช่วงเย็น ทั้งวันเขาก็จะมีเมนูอร่อยๆมาพร้อมเสิร์ฟอยู่ในโซน food court ก็จะมีแบบหลากหลายเมนูเลย ให้คุณได้เลือกอิ่มอร่อยกันอีกด้วยนะคะพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆภายใน Sunee Tower ของเรานะคะที่ให้คุณได้มาตักตวงความสุขกันได้นะคะมาใช้แบบเวลาใน weekend สุดสัปดาห์วันหยุดนะคะกับ activity ที่นี่ได้บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะพาน้องๆมาอย่างนี้ได้ชั้น สี่ เรามีสวนน้ำชั้น สี่ เรามีโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema นะคะให้คุณได้แบบว่าทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดเติมความสุขกันได้ แบบ joy ๆกันเลยเล่นน้ำเสร็จแล้วดูหนังเสร็จแล้วเอ๊ยยังไงท้องมันร้องลงมาที่ชั้นหนึ่งได้ มาเลือกกินกับเมนูอิ่มอร่อยกันได้นะคะมีทั้งโซนอาหาร food court โซนเมนูอิ่มคุ้มนะคะหรือว่าจะเป็นบุฟเฟ่จากหลากหลายร้านดังเลยใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ควีนนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษกันอยู่ ฝั่งทางด้านหน้าก็จะมีชาบูชิอย่างเงี้ย เอ็ม เค อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูอื่นๆ ให้คุณได้เลือกอิ่มอร่อยกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่เนี้ยอยู่กันได้ยิ่งยาวเลยทั้งวันนะคะ ดังนั้นจูงมือคนที่คุณรักมาค่ะ weekend สุดสัปดาห์แบบนี้ วันดีๆแบบนี้วันหยุดทั้งทีค่ะ มาเติมความสุขกันแบบจุกๆเลยที่ Sunee Tower ภายในงาน Rainy at Heart กับการช็อปแบบสุดคุ้มนะคะรวมไปถึงกับโซนกิจกรรมอื่นๆที่ให้คุณนะคะได้ happy กันได้แบบยาวๆนั่นเองค่ะ แวะมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้พักเบรกเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน ทิ้งช่วงเวลาสุดพิเศษให้นักช็อปตัวยงช้อปปิ้งกันให้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่กับกิจกรรมในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ